การเจ้าชู้เป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่อยากต้องประสบพบเจอด้วยกันทั้งนั้น แหม ใครล่ะ อยากจะถูกนอกใจ ใครๆก็อยากได้รับความรักที่ซื่อสัตย์จากอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนั้น ดังนั้นถ้ามีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนแล้ว ไม่ว่าจะฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายหญิงก็ตาม ถ้าอยากจะมีความรักที่ยั่งยืน ก็ต้องไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน ต้องรักเดียวใจเดียว และต้องไม่เจ้าชู้นั่นเอง ซึ่งการจะไม่นอกใจคู่ครองนี้ ในทางพระพุทธศาสนา ก็คือการรักษาศีลข้อที่สาม เพราะหากเราทำผิดศีลข้อที่สามแล้ว นอกจากจะทำให้คู่ครองของเราร้อนใจแล้ว ยังจัดว่าเป็นบาปกรรม และมีผลแห่งกรรมตามมา เพราะทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ทุกๆการกระทำของเรา ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนมีผลทั้งสิ้น ดังคำที่เราเคยได้ยินว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เราต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น วันนี้หลวงพี่มีเรื่องของ สิบ ผลกรรมที่ต้องได้รับ หากทำผิดศีลข้อที่สาม โดยในคลิปนี้จะนำเสนอจากกรรมที่เบาที่สุด ไปหากรรมที่หนักที่สุด ก็ต้องขอบอกก่อนว่าในคลิปนี้หลวงพี่ได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่ง เอาเป็นว่าหลวงพี่เล่าให้ฟังเพลินๆ คือไม่ได้พูดให้เชื่อ แต่ว่าเล่าให้ฟังเฉยๆ เพราะเรื่องที่เล่านี้เป็นเรื่องศรัทธาและความเชื่อส่วนบุคคล เอาแหละ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ผลกรรมที่เบาที่สุดที่ต้องได้รับจากการทำผิดศีลข้อกาเม นั่นก็คือ หนึ่ง จะทำให้มีแต่คนเกลียด ไม่เป็นที่รัก ถูกดูถูกเหยียดหยาม มีแต่คนคิดจะปองร้าย มีศัตรูมาก โอ้โห ใครเจออย่างนี้เข้าไป ชีวิตคงจะต้องกลุ้มใจน่าดู เพราะเดินไปทางไหนก็จะมีแต่คนไม่ชอบหน้า ไม่ชอบหน้าแบบไม่มีเหตุผล นี่ก็เป็นเพราะวิบากกรรมในตัวที่เคยทำไว้ในอดีต แต่ถ้าเราลองมาพิจารณาดูดีๆ ถ้าเล่นเจ้าชู้มากๆ ใครล่ะ อยากจะชอบหน้า พอใครรู้กิตติศัพท์ คนดีๆเขาก็วิ่งหนีกันหมด จึงทำให้ไม่เป็นที่รักของใครๆ แถมยังมีศัตรูมากอีกด้วย สอง กรรมกาเมหรือกรรมเจ้าชู้นี้จะส่งผลให้ต้องได้รับความอับอายขายขี้หน้าอยู่เสมอ เพราะกรรมกาเมนี้ต้องทำในที่ลับๆล่อๆ ต้องแอบทำกันสองต่อสอง ก่อนจะลงมือก็ต้องมองซ้ายมองขวา พอทำเสร็จก็หวาดผวาระแวง กลัวคนอื่นจะล่วงรู้ความลับเข้า และพอถูกถามหรือถูกจับได้ ก็มักจะโกหกหรือพูดบิดเบือนไปเรื่อย ทำให้มักถูกซุบซิบนินทาลับหลัง หรือถูกต่อว่าอยู่เป็นประจำ ใครเจอผลกรรมนี้เข้าไป ก็คงต้องทุกข์ใจน่าดู สาม ทำให้ไม่มีทรัพย์ ยากจนอดอยาก เกิดในครอบครัวที่มีปัญหา เกิดในครอบครัวที่แตกแยก ก็คือพ่อแม่ทะเลาะกัน ก็เพราะเรื่องนอกใจในครอบครัวนี่แหละ ก็แบบเดียวกันกับที่ตัวเองเคยทำไว้ในอดีต ก็ต้องมาประสบผลกับตัวเองอย่างนั้น จนสุดท้ายด้วยความยากจนและสังคมที่เป็นอยู่ จึงทำให้เกิดความคิดว่า จะขายตัว จะขายร่างกาย หาเงินมาเลี้ยงชีพ จึงตัดสินใจทำอาชีพขายบริการทางเพศ โอ้โห เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นอกจากครอบครัวจะแตกแยกแล้ว ยังต้องมาเจอชีวิตที่ตกต่ำ ยังมาเจออะไรที่แย่ๆอีก เพราะฉะนั้นอย่าไปเจ้าชู้เลยนะ มันไม่ดีเลย สี่ เกิดเป็นคนผิดเพศ หน้าตาอัปลักษณ์ ร่างกายไม่สมประกอบ คนที่ทำผิดศีลข้อสาม เมื่อต้องรับกรรมที่ตนก่อไว้ จะมาเกิดเป็นคนผิดเพศ อันนี้ไม่ต้องบรรยายแล้วว่าเป็นอย่างไร เราคงจะเห็นกันมากมายในปัจจุบัน แถมกรรมยังบีบคั้นให้มีหน้าตาที่แปลกประหลาดเข้าไปอีก และยิ่งถ้ากรรมยังหนักอยู่ ก็ถึงกับร่างกายไม่สมประกอบกันเลยทีเดียว ห้า ถูกแย่งคู่ครองของตัวเองไป ทำให้ความรักนั้นล่มสลาย โอ้โห อุตส่าห์มีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนแล้ว ยังมาถูกแย่งไปอีก ที่ถูกแย่งชิงความรักไปเช่นนี้ ก็เพราะตนเองนั่นแหละ เคยทำให้ความรักของผู้อื่น พังทลายมาก่อน ก็คือเคยไปหักอกเขาไว้ ก็ต้องมารับกรรมที่ตนก่อไว้ ก็ไม่ต้องไปโทษใคร เพราะมันเป็นภาพเก่าในอดีต ที่เราเคยทำไว้ในชาติก่อนนั่นเอง และหากยังทำกรรมหนักมากๆ เรียกว่าเปลี่ยนคู่ครองกันไม่ซ้ำแต่ละคืน สับรางกันแทบไม่ทัน กรรมที่ทำนั้นก็จัดว่าเป็นกรรมที่หนัก จิตใจจะเศร้าหมองและดำมืด ผลที่ได้รับก็คือ หก ตายไปจะไปตกนรกขุมที่สาม ซึ่งขุมนี้เป็นแหล่งรวมผู้ทำผิดศีลข้อกาเม พอลงนรกไปแล้ว สัตว์นรกก็จะถูกทันทรมานอย่างแสนสาหัส หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะโดนฟัน แทง สับ กระทืบ ด้วยลีลาต่างๆ เหมือนตอนที่ตัวเองเคยเป็นมนุษย์ ได้ก่อกรรมทำเข็นไว้ไม่มีผิด และยังมีต้นงิ้วนรก ให้สัตว์นรกได้ปีนป่าย วิ่งหนีสุนัขปากเหล็ก ที่คอยวิ่งไล่กัด และเมื่อปีนขึ้นไปบนต้นงิ้วแล้ว ก็จะต้องเจอกับอีกาปากเหล็ก คอยจิกกิน ควักไส้ ควักลูกในตาอย่างน่าสยดสยอง สุดจะบรรยายได้เลย เอาเป็นว่าถ้าใครซาดิสอยากดูคลิปสัตว์นรกถูกทันทรมานแบบเต็มๆแล้วแล้วก็ ก็กดดูที่ลิงก์ด้านล่าง หลวงพี่ได้ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้ว สัตว์นรกจะต้องชดใช้กรรมเจ้าชู้นี้ยาวนานถึง สองพัน ปีนรก ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสามล้านหกแสนแปดหมื่นล้านปีมนุษย์ อีกทีนะ หนึ่งร้อยสามล้านหกแสนแปดหมื่นล้านปีในเมืองมนุษย์ โอ้โห เป็นหลายร้อยล้านปี ทุกทรมานแบบลืมวันลืมคืน ลืมผุดลืมเกิดกันเลยทีเดียว เจ็ด พ้นจากกรรมในนรกแล้วก็จะมาเกิดเป็นเปรตตามวิบากกรรมของตนเอง เปรตบางตัวก็มีอวัยวะเพศใหญ่โต เดินลากดิน มีหนอนชอนชัย มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมา มีแผลเวอะหวะ ส่งกลิ่นเหม็น ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ต้องเสวยวิบากกรรมเป็นเปรตอีกยาวนาน จนกว่ากรรมจะเบาบาง แปด เมื่อพ้นจากกรรมเป็นเปรตแล้ว ก็จะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน โดยไปเกิดเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างเล็กก่อน เช่น หนอนในส้วม คอยกินอุจจาระและของโสโครกเป็นอาหาร และเมื่อกรรมเบาบางลง ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์น้ำ สัตว์ทะเล เป็นหอย เป็นปลา ที่มีรูปร่างคล้ายอวัยวะที่ตัวเองเคยใช้ทำผิดศีลข้อที่สาม แหม บางตัวเนี่ยมีรูปร่างเหมือนทีเดียว เมื่อกรรมเบาบางลง ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ตัวใหญ่ขึ้น เช่น เป็นสุนัข เป็นแมว เป็นลิง หรือเป็นสัตว์ใช้แรงงาน ถูกเขาใช้แรงงานทั้งวันทั้งคืน ตามแต่กรรมที่ตัวเองได้สร้างไว้ และเมื่อพ้นจากการเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว จึงมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีกรรม และถูกกรรมบีบคั้น ให้เกิดในครอบครัวที่ยากจน เกิดเป็นหญิง ถูกเขาต่อว่านินทา ถูกปองร้าย มีศัตรูมาก ได้รับความอับอายเป็นอย่างมาก และไม่เป็นที่รักของใครๆ แต่ถ้าใครยังกรรมหนักอยู่ ก็จะถูกกรรมบีบคั้น ให้ต้องใช้ร่างกายขายบริการ เพื่อแลกกับเงินในการเลี้ยงชีพ ตามที่ได้เล่าไปแล้วในช่วงต้นคลิป เรียกว่าถ้าทำผิดศีลข้อสามจนต้องตกนรก กว่าจะมาเกิดเป็นคนได้ก็ต้องใช้กรรมยาวนานเลยทีเดียว และถ้าเกิดเป็นคนแล้วยังทำผิดศีลข้อที่สามอีก ก็ต้องลงนรกกันอีกรอบ ลงกันยาวนานทีเดียว เรียกว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย ไหนจะวิบากกรรมจากการผิดศีลข้ออื่นๆอีก ย่างสามขุมกันเลย ดังนั้นอย่าไปทำผิดศีลทั้งห้าข้อเลยจะดีที่สุด สิบ ถ้ากรรมเบาบางมาก หรือวิบากกรรมได้ใช้จนหมดแล้ว โดยในระหว่างที่ชดใช้กรรมนั้น ต้องไม่ไปสร้างกรรมใหม่เพิ่มอีก ถ้าเป็นเช่นนี้ก็จะมาเกิดเป็นชายแท้ๆ และมีครอบครัว มีภรรยา มีลูก และใช้ชีวิตตามปกติ จนเกิดความเบื่อหน่ายในการครองเรือน เบื่อหน่ายในการมีคู่ครอง หันหน้าเข้าหาศึกษาธรรมะ ตั้งใจทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา หมั่นสั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ และเมื่อใดบุญในตัวเต็มเปี่ยม ก็จะได้ออกบวชและแสวงหาสัจธรรม ได้ปฏิบัติธรรม และได้บรรลุธรรมขั้นต่างๆในที่สุด เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราผิดพลาดทำผิดศีลข้อที่สามไปแล้ว วงจรของการรับกรรมนั้นยาวนานจริงๆ เป็นหลายร้อยล้านล้านปี ดังนั้นอย่าไปทำผิดศีลข้อที่สามเลย คู่ครองของใคร ใครก็รัก ใครก็หวงทั้งนั้น หักห้ามใจของเราเสียดีกว่า ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ แต่ถ้าท่านใดที่พลาดพลั้งไปแล้ว ก็ยังมีทางแก้ไขอยู่ คือบาปนั้นต้องแก้ไขด้วยบุญ ให้หมั่นทำบุญทำกุศลให้มากๆ ทำทาน รักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิบ่อยๆ ทำเช่นนี้วิบากกรรมในตัวของเราที่เคยผิดพลาดทำมา จากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะหาย จากร้ายก็จะกลายเป็นดี จากดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป หลวงพี่ก็ขอให้หลักในการแก้ไขชีวิตที่ผิดพลาดไว้ว่า หนึ่ง อดีตที่ผิดพลาดนั้นลืมให้หมด สอง บาปอกุศลทุกชนิดไม่คิดทำอีกเด็ดขาด สาม หมั่นสั่งสมบุญกุศลให้เพิ่มพูนพอกพูนไพบูลย์ทับทวี สี่ หมั่นปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ถ้าทำได้เช่นนี้ บาปในตัวที่เคยผิดพลาดทำมาก็จะเบาบาง และบุญก็จะได้ช่อง ให้บาปนั้นไม่สามารถตามได้ทัน ทำดีน่ะได้ดีแน่นอน เพียงแต่เราต้องทำให้เยอะๆ ทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอ จนผลแห่งความดีที่เราสั่งสมไว้เจริญงอกงาม และส่งผลเป็นความสุขและความสำเร็จของชีวิต และในที่สุดเราก็จะได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ ถ้าฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ และอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ธรรมะดีๆ ฟังเพลินๆ ไม่รู้คลิปนี้จะฟังเพลินหรือเปล่านะ บางคนก็อาจจะสยองอยู่ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ หลวงพี่ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมบัติใหญ่ไหลมาเทมา มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมโดยเร็วพลัน เทอญ ขอเจริญพร